สวัสดีครับท่านผู้ชมนะครับวันนี้ที่จังหวัดนครพนมนะครับยังคงต้องเฝ้าระวัง สถานการณ์น้ำอย่างต่อเนื่องนะครับในหลายพื้นที่ ที่เกิด เขาเรียกว่าอุทกภัยนะครับที่จังหวัดนครพนม ก็มี ในพื้นที่ของอำเภอศรีสงครามที่ได้รับผลกระทบ
บ่บ่บ่ ไปบ่เลย เอาทุกน้ำ
ในพื้นที่ของบ้านปากอูนนะครับ อันนี้เป็นภาพบรรยากาศที่ ชาวบ้านในบ้านปากอูนหมู่ที่สี่นะครับ ได้รับผลกระทบจากน้ำอูน น้ำสงครามเอ่อท่วม ประมาณ สามถึงสี่ วัน หลังจากแม่น้ำโขงนะครับ แม้ว่าวันนี้จะลดลงประมาณเก้าเซน เหลืออยู่ที่สิบเอ็ดเมตรนะครับ เจ็ดสิบกว่าก็ยังคง ทำให้ในพื้นที่ของ อำเภอศรีสงครามไม่ว่าจะเป็นบ้านปากอูนหมู่ที่สี่ บ้านท่าบ่อสงคราม หมู่ที่สี่หมู่ที่หก ภาพรวมความเสียหายตอนนี้ น้ำจม น้ำเพิ่มสูงขึ้น สองถึงสาม วันที่ผ่านมา เกือบสองเมตรนะครับในพื้นที่ของบ้านปากอูนที่ภาพท่านผู้ชมเห็นอยู่นี่นะครับ บ้านหลายหลังนี่ต้องขนย้ายของไปอยู่ที่อื่น ส่วนคนที่อยู่ชั้นสองบางคนก็ นอนชั้นสองทำ อาหารการกินที่ชั้นสองนะครับ ทำให้ ได้รับผลกระทบก็ต้องเฝ้าระวังเรื่องสัตว์มีพิษกันด้วย หลายหน่วยงานก็เข้าช่วยเหลือนะครับไม่ว่าจะเป็นทางมณฑลทหารบกที่สองร้อยสิบนำโดยพลตรี ฉัตรชัยนะครับก็ได้นำกำลังพลมาช่วยขนของก่อนหน้านี้แล้วก็ มาดู ชาวบ้าน ว่าขาดเหลืออะไรนะครับก็จะมาช่วยเหลือ ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครพนมนะครับนำโดยน้องขวัญสุภาพานีโพสุนะครับก็ได้มาลงพื้นที่มาดูแลพี่น้องประชาชนนะครับ ดู เยี่ยมมอบสิ่งของนะครับแล้วก็ ถามสารทุกข์สุขดิบนะครับแล้วก็ทางเอกชนในหลาย หน่วยงานนะครับก็ มาดูแลอย่างใกล้ชิดนะครับพ่อเมืองศรีสงครามนะครับนางสาวกรการแก้วมาศเดี๋ยวเราไปฟังเสียงนิดนึงนะครับฟังเสียงของ ผู้ที่ได้รับเดือดร้อนนิดนึงนะ
เป็นยังไงครับ
การเข้าออกแต่ก่อนก็
เดิน
เดินลุยน้ำเอาเสื้อผ้ายกใส่มือขึ้นไปแล้วไปอาบน้ำข้างบนแล้วก็ค่อยใส่เสื้อผ้า
ของนี่ยกขึ้นหมด
ค่ะของเตรียมพร้อมทุกวันเลยค่ะ เฝ้าดูดูข่าวข่าวของ ไอ้กำนันผู้ใหญ่บ้าน
ทีวี
ทีวีอะไรเพื่อนก็บอกมาค่ะออนไลน์
ออนไลน์ พายุจะเข้านี้ตอนนี้เรารับมือยังไงครับเตรียมรับมือ
ของเก็บขึ้นข้างบนรีบเก็บขึ้นหมดแล้วค่ะ
อืม
เตรียมพร้อม
เตรียมพร้อมหมดแล้ว
เตรียมพร้อมอยู่ค่ะ น้ำก็ขึ้นไปอาบข้างบนค่ะ
ตอนนี้
แถวน้ำค่ะ
น้ำกินนี้พอมีอยู่
น้ำกินพอมีค่ะ บางครั้งก็มีน้ำถังก็อาบน้ำถัง
อืม อาบน้ำถัง
ทำอาหารทำกับข้าวทำหุงข้าวก็ใช้น้ำถังค่ะ
อยู่ชั้นสองเนาะตอนนี้กินอยู่ชั้นสองเนาะ
ชั้นสองค่ะค่ะ
ข้างล่างประมาณลึกเท่าไหร่แล้วครับ
ข้าง ลึกประมาณเมตรครึ่งค่ะ
เมตรครึ่งแล้วเนาะ
เมตรครึ่งค่ะ แล้วก็ที่
ครับก็ ส่งกำลังใจนะครับ แล้วก็มีภาพบรรยากาศ วันนี้นะครับที่ มีการมาช่วยเหลือนะครับ มีมาช่วยเหลือมอบสิ่งของบรรเทา โดยสมาคมนะครับไทยเวียดนาม แล้วก็ หลายหน่วยงานนะครับมามอบของก็นี้ก็ มีมาช่วยเหลืออย่างต่อเนื่องครับ
ย่อก็แบบ
จัดซื้ออ่าเสียงดังๆนะตบมือนะครับจัดซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภคไว้สี่สิบเอ็ดชุดนะครับถ้าถ้าจำไม่ผิดนะครับ
วันนี้ท่านนาย
แล้วก็เดี๋ยวพรุ่งนี้ท่านก็จะ
วรวิทย์ วิมพานิชนะครับปลัดจังหวัดนะครับก็พร้อมด้วยน้องขวัญสุภาพานีแล้วก็
ไปมอบที่บ้านแพงอีกถูก น้ำท่วมนะครับก็ เข้าใจว่าปากมูลปากยามนะครับท่าบ่อเนี่ยครับจะสินสุ่มเสี่ยงก็ กี่เมตรครับ
นะครับต้องมีกติกาด้วยนะครับมีสัจธรรมด้วย นะครับ นั่งที่เดิมแล้วรับแล้วฮะมามาเวียนรอบสองอีกนะครับผมจำรับแทนเอาให้มันครบสามสิบชุดตามที่นายอำเภอบอกสามสิบชุดเนาะครับ ลูกบ้านลำบากกำนันก็ต้องลำบากด้วย เอามอบให้ทางท่านปลัดป้องกันเลยก็ได้
นะครับแล้วก็พี่น้องชาวท่าบ่อสงครามนะครับจากที่ตอนสี่อำเภอนะครับก็มี บ้านแพงนะครับท่าอุเทนนะครับแล้วก็มาศรีสงครามแต่ว่าจริงๆแล้วได้รับผลกระทบมากกว่านั้นนะครับก็คือว่าคนที่อยู่นะครับก็ อำเภอท่าก็นิดหน่อยนะครับวันนี้นะครับได้บริจาคร่วมกันนะครับใน จังหวัดนครพนมเรานะครับร่วมกันบริจาคเงินหนึ่งแสนหนึ่งหมื่นแปดพันบาทนะครับเพื่อที่จะซื้อสิ่งของอุปโภคบริโภคนะครับแล้วก็
เราจะท่านหนึ่งจะได้ถุงยังชีพหนึ่งชุดนะครับที่เหลือรอนะครับมันมันหนักเดี๋ยวเดี๋ยวจะส่งเป็นเก้าอี้ก็ได้ครับผม
ยังไงอ่ะป้าปูเอาละ บ่พูดบ้านเพิ่น ไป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  ริมทะเลพุ่น นายกขวัญ อ่าแล้วก็จะเพิ่งไปเรามาก่อนเลยเรา
ยายเองนั่นกับท่านนายกค่ะ อาชีพมืออาชีพ ถึงขั้นออกเรือไฟเบอร์มาเลย แม่เรามีเรือประจำ
ห้ามไปห้ามไปปากไก่ ไหนละคน คนอยู่กันลำพูนบอกคนอยู่กันลำพูน หนึ่งบ่ เอาอีกชุดหนึ่ง สองบ่อยู่นี่สองชุดบ่ โอเค
ไม่เอา ให้กาชาตินาย อันลูกชาย
ครับนี่ก็เป็นภาพผลกระทบนะครับที่มา ฝากท่านผู้ชมนะครับ ก็ต้องคอยเฝ้าระวังกันอย่างต่อเนื่องในช่วงนี้นะครับ ก็ได้รับผลกระทบกัน หลายคนหลายพื้นที่นะครับ ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณท่านที่รับชมนะครับวันนี้นครพนมทันข่าว มานำภาพ บรรยากาศนะครับ มาฝากท่านผู้ชมนะครับขอบคุณ เอฟ ซี นะครับร่วมส่งกำลังใจ ให้กับ ผู้ประสบภัย นะครับในครั้งนี้ ไม่ว่าจะเป็นทางอำเภอบ้านแพงอำเภอท่าอุเทน ศรีสงครามนาทมนาว่า และก็พื้นที่ใกล้ลุ่มน้ำตอนนี้น่าจะกระทบไปพื้นที่อำเภอเมืองแล้วก็ธาตุพนมบางส่วนแล้วนะครับ สถานการณ์น้ำโขงแม้ว่าจะลดลงนะครับก็ต้องคงยังต้องเฝ้าระวัง พายุที่ กำลังพัดเข้ามา ไอซูริกนะครับที่ ตัวนี้นะครับที่กำลังพัดเข้ามาเนี่ย ก็ทำให้ น้ำ ฝนอาจจะส่งผลให้ ในหลายพื้นที่มีน้ำสะสม แล้วก็ ทำให้กระทบนะครับ พื้นที่ ราบลุ่มลุ่มต่ำนะครับในหลายพื้นที่ตอนนี้ พื้นที่ทางการเกษตรนะครับตอนนี้ คาดการ ร่วม แปดหมื่น กว่าไร่แล้วนะครับภาพรวมทั้งจังหวัดเสียหายหนักก็ยังคงเป็นพื้นที่อำเภอศรีสงคราม อำเภอนาทมนะครับบ้านแพงท่าอุเทนนาว่า น่าจะประกาศภัยอย่างเพิ่มขึ้นนะครับเพราะว่า ปริมาณน้ำที่สะสมในพื้นที่ ลำน้ำอูนลำน้ำสงครามนะครับ ยังคงไหลลงช้าเนื่องจาก แม่น้ำโขงนี่ยกตัวสูงอยู่นะครับแตะเกือบสิบสองเมตร ยังไงก็ต้องคงต้องเฝ้าระวัง ในช่วงนี้ในหลายพื้นที่กันเลยทีเดียวนะครับขอบคุณท่านที่ติดตามขอบคุณท่านที่รับชมนะครับวันนี้นครพนมทันข่าวนำบรรยากาศ น้ำท่วมในพื้นที่ของจังหวัดนครพนมมาฝากท่านผู้ชมนะครับและการช่วยเหลือของหน่วยงานต่างๆเดี๋ยวยังไงนะครับเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าไลฟ์นี้ขอบคุณอีกครั้งหนึ่งนะครับประทีปวชิระธัญญากุลนะครับเพจนครพนมทันข่าว รายงานที่จังหวัดนครพนมเจอกันใหม่ไลฟ์หน้าสวัสดีครับ กินแล้วบ่แม่